ทุกคนคิดว่าประเทศเราได้ให้ความสำคัญกับสิทธิของผู้หญิงหรือเปล่าคะ ในตอนเด็กๆเน็ตไม่รู้หรอกค่ะว่าสิทธิในความเป็นมนุษย์คืออะไร เน็ตรู้แค่ว่าเราทุกคนมีกุญแจชีวิตที่สามารถไขประตูโอกาสได้ต่างกัน กุญแจชีวิตของบางคนถูกเจียระไนเป็นอย่างดีโดยครอบครัวสังคมและความสามารถส่วนตัว จนสามารถเปิดประตูโอกาสได้หลายบาน ในขณะที่บางคนอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิต โดยไม่สามารถเปิดประตูโอกาสได้เลยสักบาน นี่คือเน็ตตอนเด็กๆค่ะ เน็ตเป็นเด็กดื้อที่ไม่ชอบถูกบังคับให้ทำตามกฎ พอคุณแม่บอกให้ยิ้มดีๆ เน็ตก็จะยิ้มแบบในภาพ แผลแรกที่จำได้คือคุณย่าบอกว่าอย่าเอามือแตะเตารีดนะ และเน็ตก็แตะทันที เน็ตเคยถึงขนาดปีนต้นไม้เล่นจนไปโดนรังแตนแตกจนแตนหลายสิบตัวต่อยหัวจนต้องเข้าโรงพยาบาล เมื่อมองย้อนกลับไปเน็ตสร้างเรื่องไว้เยอะมากค่ะ ไม่ใช่เด็กเรียบร้อยที่เชื่อฟังผู้ใหญ่ ความหัวแข็งของเน็ตไม่น่าจะเป็นที่น่าเอ็นดูของใครหลายๆคนจนพวกเขาน่าจะปิดประตูโอกาสใส่หน้าเน็ตด้วยซ้ำแต่เน็ตคิดว่าเหตุที่ไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเน็ตมีคนสองคนช่วยหล่อหลอมเน็ตขึ้นมาค่ะ คนแรกคือคุณย่าค่ะ อย่าถูกภาพหลอกนะคะ คุณย่าจะดูตัวเล็กน่ารัก แต่คุณย่าจะพกไม้เรียวอยู่เสมอ ในตอนเด็กเน็ตวิ่งหนีไม้เรียวคุณย่าไม่ทันเลยต้องยอมทำตามตารางชีวิตที่คุณย่ากำหนดไว้ในแต่ละวัน ตั้งแต่ตื่นกี่โมง ทานข้าวกี่โมง ทำการบ้านกี่โมง เข้านอนกี่โมง ไปจนถึงการต้องดื่มนมวันละ8กล่อง เพราะคุณย่าเชื่อว่าจะทำให้ตัวสูง แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ เน็ตตัวสูงมากๆ แต่การทำตามตารางชีวิตของคุณย่านี่แหละค่ะที่ช่วยหล่อหลอมให้เน็ตรู้จักกับระเบียบวินัย การวางแผนชีวิต และการมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง และไม้เรียวของคุณย่านี่แหละค่ะที่ช่วยสอนให้เน็ตรู้จักกับวิธีการเจรจาต่อรอง เช่นเวลาที่เราเห็นคุณย่าถือไม้เรียวมาปุ๊บ เราก็จะเริ่มเจรจาต่อรองทันที หรือถ้าดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าจะได้ผล เน็ตกับพี่สาวก็จะวิ่งหาที่แอบรอบบ้าน ซึ่งก็ต้องเปลี่ยนไปทุกวัน เพราะคุณย่าจะจำได้ คนที่สองคือคุณปู่ค่ะ ในตอนเด็กเน็ตมีคุณปู่เป็นไอดอลเลยค่ะ เพราะคุณปู่คือคนที่สอนให้เน็ตรู้จักวิธีการแหกกฎของคุณย่า เช่นเมื่อไหร่ที่เน็ตทำการบ้านเสร็จ พอคุณย่าเผลอ คุณปู่ก็จะแอบเปิดลิ้นชักให้เน็ตเลือกลูกอม1เม็ดจากกองขนมที่คุณย่าไม่ให้ทาน เมื่อโตขึ้นเน็ตถึงได้รู้ค่ะ ว่าสิ่งที่คุณปู่สอนเน็ตไม่ใช่ศิลปะแห่งการแหกกฎ แต่คือศิลปะแห่งการรอคอยต่างหาก การทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างสุดความสามารถ โดยไม่ย่อท้อเพื่อรอคอยให้เมล็ดที่เราปลูกนั้นออกผล เหมือนเช่นความหวังของเด็กวัย4 ขวบที่จะได้ลูกอมสักเม็ด หลังจากที่นั่งขมักเขม้นบวกลบเลขอย่างถูกต้อง ในวันที่เน็ตได้รับข่าวดีว่าสอบติดโรงเรียนในฝันของคุณปู่ คือวันที่เน็ตได้รับรู้ว่าคุณปู่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะเส้นเลือดในสมองแตก สำหรับเด็กวัย5 ขวบเน็ตไม่รู้หรอกค่ะว่าการเข้าห้องผ่าตัดคืออะไร เน็ตรู้แค่ว่าต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเพื่อบอกข่าวดีกับคุณปู่เพราะว่าจะได้ลูกอมหลายเม็ดวันนั้น เน็ตยังจำได้ดีว่าตัวเองยิ้มดีใจตอนบอกกับคุณปู่ที่กำลังถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดว่าเน็ตสอบติดแล้วนะคะคุณปู่ และเน็ตยังจำได้ว่าคุณปู่ลูบหัวเน็ตเบาๆเหมือนทุกทีแล้วพูดว่า ปู่รู้แล้วว่าหลานปู่เก่ง นั่นคือความทรงจำสุดท้ายที่เน็ตมีกับคุณปู่ค่ะ คุณปู่เสียชีวิตหลังการผ่าตัด ข้าวของของคุณปู่ถูกจัดเก็บ และลิ้นชักลูกอมที่เป็นเสมือนตัวแทนความหวังสำหรับเน็ตก็ไม่เคยถูกเปิดอีกเลย แต่ประโยคสุดท้ายที่คุณปู่ได้พูดกับเน็ตในวันนั้น นั้นมีค่ามากกว่าลูกอมทั้งหมดในลิ้นชัก เพราะในขณะที่คนอื่นมองเห็นแค่เด็กนอกคอกคนหนึ่งคุณปู่กลับเชื่อมั่นในตัวเน็ตและทำให้เน็ตเชื่อมั่นในตัวเอง เน็ตโชคดีที่ได้ไม้เรียวของคุณย่าสอนให้รู้จักกับระเบียบวินัย และได้ลิ้นชักลูกอมของคุณปู่สอนให้รู้จักกับความหวังและความพยายาม ทั้งหมดนี้ทำให้เน็ตกล้าที่จะคิด กล้าที่จะหวัง และกล้าที่จะฝันว่าวันหนึ่งเน็ตจะสามารถเจียระไนกุญแจชีวิตของตัวเอง ให้เปิดประตูโอกาสได้ทุกบาน แต่ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะโชคดีแบบเน็ตค่ะ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันผู้หญิงยังคงถูกมองข้ามและถูกเลือกปฏิบัติ เช่นในอดีตผู้หญิงต้องอยู่ภายใต้อำนาจอิสระของพ่อแม่ก่อนแต่งงานและของสามีหลังแต่งงานทำให้ไม่มีสิทธิ์ในร่างกายหรือทรัพย์สินของตัวเอง และผู้หญิงก็สามารถถูกขายหรือยกให้กับใครก็ได้ เหตุผลที่กฎหมายริดรอนสิทธิของผู้หญิงต้นตอเป็นเพราะว่าตำแหน่งอำนาจและแม้กระทั่งบทบาทที่สำคัญทั้งศาสนาสังคมและการเมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีแต่ผู้ชายที่ได้กุมบังเหียน ดังนั้นกลไกที่สร้างอุดมการณ์ค่านิยมความเชื่อและความศรัทธาต่างๆ จึงมีผู้ชายเป็นผู้กำหนด และเน้นผู้ชายเป็นศูนย์กลางของความสำคัญ หรือที่เรียกว่าระบบปิตาธิปไตย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำนั้นจะดีขึ้นจากการจัดทำประมวลกฎหมายและการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างต่างๆ แต่ปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำทางเพศก็ยังคงแฝงอยู่ในทุกรูปแบบ สถิติเหล่านี้ถูกดึงมาจาก World Economic Forum ค่ะ โดยยิ่งตัวเลขใกล้เข้าเลขหนึ่งเท่าไหร่ ผู้หญิงยิ่งได้รับโอกาสที่เท่าเทียมผู้ชายเท่านั้น เราจะเห็นว่าในแง่ของการศึกษาประเทศไทยนั้นทำคะแนนได้ดีมากที่ 0.979 แต่หากมองในแง่ของเศรษฐกิจก็ยังมีช่องว่างที่ยังสามารถพัฒนาได้ค่ะ โดย Thailand Development Research Institute พบว่าผู้หญิงจะได้รับค่าจ้างที่ต่ำกว่าผู้ชายแม้จะจบการศึกษาในระดับเดียวกัน โดยยิ่งการศึกษาสูงขึ้น ความเหลื่อมล้ำทางค่าจ้างก็จะยิ่งสูงขึ้นด้วย เช่น ผู้หญิงที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี จะได้รับค่าจ้างน้อยกว่าผู้ชายที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีถึง 5,000 บาทต่อเดือน ทำให้ท้ายที่สุดแล้วตลอดชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งจะสามารถสะสมความมั่งคั่งได้แค่ 66% ของความมั่งคั่งของผู้ชายเท่านั้น หากมองในแง่ของการเมือง ความเหลื่อมล้ำนั้นน่าตกใจมากค่ะ เพราะตลอดระยะเวลา 26 ปีที่ผ่านมา ผู้หญิงในสภามีอยู่แค่ราว 10% มาโดยตลอด และจำนวนผู้หญิงที่นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีมีเฉลี่ยอยู่กี่คน พอจะเดาได้ไหมคะ เฉลี่ยอยู่ที่0คนค่ะ และตั้งแต่ประเทศไทยจัดตั้งรัฐบาลชุดแรกเมื่อ 90 ปีที่แล้ว เราเคยมีนายกรัฐมนตรีผู้หญิงอยู่แค่คนเดียว เลยไม่ใช่เรื่องน่าแปลกเลยที่ในแง่ความเท่าเทียมทางเพศทางการเมือง ประเทศไทยจะถูกจัดอันดับให้อยู่ต่ำกว่าทุกประเทศในอาเซียน และถ้ามองในแง่ของการใช้ชีวิตสุขภาพและความปลอดภัยบ้างล่ะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าภาพเหล่านี้มีอะไรที่เหมือนกัน คำตอบคือทุกภาพสะท้อนถึงสินค้าและบริการที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ชายค่ะ เปียโนถูกออกแบบโดยใช้ขนาดมือผู้ชายเป็นมาตรฐานทำให้ผู้หญิงเล่นยากกว่า ขั้นบันไดถูกออกแบบโดยอิงระยะการก้าวของผู้ชายทำให้ผู้หญิงก้าวขึ้นบันไดลำบากกว่า AI ถูกพัฒนาบนคลังภาพและเสียงของผู้ชายทำให้ AI จดจำผู้หญิงลำบากกว่า ยาถูกทดสอบบนกลุ่มตัวอย่างผู้ชายมากกว่ากลุ่มตัวอย่างผู้หญิง และแทบไม่ถูกทดสอบบนผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เลยทำให้เมื่อมียาที่ดีหรือจำเป็น ผู้หญิงมีโอกาสเสี่ยงที่จะเจอผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายมากกว่า และผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ก็อาจจะไม่ได้รับยาเลยตั้งแต่แรก เข็มขัดนิรภัยล่ะคะ ถูกทดสอบบนหุ่นเพศชายค่ะ ทำให้ไม่คำนึงถึงสรีระของผู้หญิงเช่นการมีหน้าอกตัวเตี้ยกว่าหรือตัวเบากว่า แสดงว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุผู้หญิงมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายถึงชีวิตมากกว่า เพราะฉะนั้นจึงกลับมาที่คำถามค่ะ ว่าเราได้ให้ความสำคัญกับสิทธิของผู้หญิงจริง ๆ หรือเปล่า ความเสมอภาคในปัจจุบันดูเหมือนจะเป็นแค่หลักการที่ไม่ได้ถูกบังคับใช้อย่างจริงจังให้เกิดผล ผู้หญิงยังคงถูกมองข้ามในทุกแง่มุมไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองสังคมการใช้ชีวิตสุขภาพ หรือแม้กระทั่งความปลอดภัย เมื่อปีที่แล้ว World Economic Forum Global Gender Gap จัดให้เราอยู่อันดับที่ 79 ออกจาก 146 ประเทศในแง่ความเท่าเทียมทางเพศ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่ายินดีอะไรเลยค่ะ เพราะลำดับนี้ตกลงทุกปี ตั้งแต่ 40 ในปี 2006 65 ในปี 2012 และปัจจุบันที่ 79 ที่ผ่านมาเน็ตได้เล่าสถิติมากมายให้ทุกคนได้ฟัง เพื่อโชว์ให้เห็นว่าความเหลื่อมล้ำนั้นยังมีอยู่ แต่ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วยังไงล่ะ ไม่ใช่หน้าที่ฉันเสียหน่อยที่จะต้องแก้ปัญหา ซึ่งก็ไม่แปลกค่ะที่จะคิดแบบนี้ เพราะปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำทางเพศนั้นเป็นปัญหาเชิงระบบ ที่ต้องใช้ความร่วมมือกันของเราทุกคนในการแก้ ไม่ใช่หน้าที่แค่ของคนใดคนหนึ่ง ทำไมต้องแก้ปัญหา เพื่อที่จะตอบคำถามนี้เน็ตอยากจะเล่าเรื่องราวของเด็กผู้หญิงอายุ 12 ขวบ ที่อาศัยอยู่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ทุกคนได้ฟังค่ะ ขอให้นามสมมุติกับน้องว่าน้องฟ้านะคะ ขอให้ทุกคนหลับตาด้วยค่ะ ตั้งแต่คุณพ่อของน้องฟ้าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไม่สงบ น้องฟ้าก็อาศัยอยู่กับคุณแม่และพี่น้องอีก 14 คน ทุกวันน้องฟ้าจะออกไปช่วยคุณแม่กรีดยาง เพื่อนำรายได้อันน้อยนิดมาจ่ายค่าอาหารและค่าเล่าเรียน แต่แล้วเช้าวันหนึ่งน้องฟ้าก็ตื่นขึ้นมาด้วยการปวดท้องอย่างรุนแรง และพบว่ามีเลือดจำนวนมากไหลทะลักออกจากอวัยวะเพศ วินาทีนั้นน้องฟ้าต้องเลือกระหว่างจะเอาเงินไปซื้อผ้าอนามัยหรือเอาเงินไปซื้อข้าวกิน สุดท้ายน้องฟ้าจึงนำเศษผ้ามาทบกันและวางบนกางเกงในเพื่อรองซับประจำเดือนแทนการใช้ผ้าอนามัย และเมื่อเวลาผ่านพ้นไปแบคทีเรียก็เริ่มสะสมทำให้น้องฟ้าติดเชื้อราตรงอวัยวะเพศ เป็นผื่นแล้วก็ต้องหยุดเรียน ขอให้ทุกคนลืมตาค่ะ สิ่งที่ทุกคนได้ฟังน่ากลัวไหมคะ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้น่ากลัวไหมคะ แต่รู้อะไรไหมคะ ว่าน้องฟ้าคือตัวแทนของผู้หญิงหลายล้านคน และสิ่งที่ทุกคนได้ยินที่กระทบต่อร่างกายและจิตใจของคนคนหนึ่งคือทุกสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนต้องเจอทุกเดือน เดือนละ 7 วัน ปีละ 84 วัน หรือเกือบเกือบ 3 เดือนที่มีเลือดไหลออกจากอวัยวะเพศอย่างควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ตอบคำถามว่าเราได้ให้ความสำคัญกับสิทธิของผู้หญิงหรือเปล่า การได้พบกับน้องฟ้าเมื่อ 2 ปีที่แล้วทำให้เน็ตรู้ค่ะ ว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิทธิของผู้หญิง เพราะถ้าเราให้ความสำคัญกับสิทธิของผู้หญิงจริง ๆ แล้วทำไมเด็กผู้หญิงอายุ 12 ขวบ ถึงต้องทนทุกข์ทรมานจากการไม่ได้รับสุขอนามัยที่ดี ทำไม ทั้งๆที่สุขอนามัยที่ดีคือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานไม่ใช่หรือ ในปัจจุบันปัญหาการขาดแคลนผ้าอนามัยยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศไทย 88% ของบัญชีเงินฝากคนไทยมีเงินเฉลี่ยอยู่เท่าไหร่พอจะทราบไหมคะ เฉลี่ยอยู่แค่ 4,000 บาทค่ะ ในขณะที่ผู้หญิงหนึ่งคนต้องใช้จ่ายค่าผ้าอนามัยสูงถึง 78,000 บาทตลอดระยะเวลา 39 ปีที่เป็นประจำเดือน นี่มากกว่า 18 เท่าของเงินเฉลี่ยที่คนมีอยู่ในบัญชีเสียอีก ด้วยภาระค่าใช้จ่ายเหล่านี้ ทางเดียวที่น้องฟ้าและผู้หญิงอีกหลายล้านคนจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพและเดินตามความฝันได้ ก็คือการที่เราต้องช่วยพวกเขาเปิดประตูโอกาสค่ะ ความฝันของเน็ตคือการช่วยผู้หญิงทุกคนเปิดประตูโอกาส เพราะเน็ตเชื่อว่า 1 มันคือสิ่งที่ถูกต้องที่ควรจะเกิดขึ้น เพราะสุขอนามัยที่ดีคือสิทธิมนุษยชน และ 2 เพราะผู้หญิงคือประชากร 50% ของประเทศค่ะ ดังนั้นถ้าเราสามารถช่วยเหลือผู้หญิงทุกคนให้มีสุขอนามัยที่ดีได้ เราก็จะสามารถที่จะผลักดันประเทศของเราไปข้างหน้าได้ใน 2 มิติ มิติที่ 1 คือในด้านสังคม เราจะสามารถลดความเหลื่อมล้ำทางเพศและชนชั้นได้ทำให้สังคมเกิดความเท่าเทียมยิ่งขึ้น มิติที่ 2 คือในด้านเศรษฐกิจ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงไม่ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายจากประจำเดือน ก็จะสามารถนำเงินจำนวนนี้ไปใช้จ่ายบริโภคสิ่งของจำเป็นอื่น ๆ ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี และกระตุ้นการหมุนเวียนของกระแสเงินในเศรษฐกิจได้อีกด้วย เมื่อเห็นดังนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้วเน็ตจึงร่วมพัฒนาถ้วยอนามัยกับสถาบันเทคโนโลยีสุขภาพไทย และสถาบันวิศวกรรม ชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อประเมินคุณภาพ ประสิทธิภาพและความปลอดภัยของถ้วยอนามัยในการดูแลประจำเดือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสัมผัสกับเซลล์ผิวหนัง และเซลล์เนื้อเยื่อบุโพรงเส้นเลือดของมนุษย์ เหตุที่เลือกพัฒนาวิจัยถ้วยอนามัยเป็นเพราะว่าในการจัดการกับประจำเดือน ผู้หญิงหนึ่งคนต้องการถ้วยอนามัยเพียงแค่1ถ้วยค่ะ และถ้วยอนามัย1ถ้วยสามารถใช้ซ้ำได้นาน 5 ปี สิ่งนี้จะทำให้เราสามารถช่วยเหลือผู้หญิงในวงกว้างได้ และยังสามารถช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกได้เทียบเท่ากับถุงพลาสติก 20,000 ถุง ต่อผู้หญิง1คนต่อปีอีกด้วย จากการวิจัยเราได้ตีพิมพ์งานวิจัยออกมา 2 ฉบับในวารสารวิชาการเทคโนโลยีสุขภาพ ได้ผลิตออกตระเวนให้ความรู้และมอบถ้วยอนามัยฟรีให้แก่ผู้หญิงทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในเรือนจำ ในสถานกักกันเด็กและเยาวชนหญิง ในชุมชนแออัด ในโรงเรียน หรือแม้กระทั่งเด็กชาวดอยภาคเหนือ โดยกิจกรรมทั้งหมดนั้นถูกดำเนินการภายใต้โครงการไม่แสวงผลกำไรชื่อว่าโครงการยังฝันค่ะ ในปัจจุบันโครงการยังฝันได้ช่วยเหลือผู้หญิงแล้วกว่า 940 คน โดยที่ 86% บอกว่าถ้วยอนามัยทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายของโครงการยังฝัน คือการมอบความรู้เรื่องสุขอนามัยประจำเดือนที่ถูกต้อง มอบเครื่องมือให้ผู้หญิงดูแลประจำเดือนได้อย่างถูกสุขอนามัย และอย่างมีศักดิ์ศรี รวมถึงผลักดันให้สุขอนามัยที่ดีของผู้หญิงกลายเป็นสิทธิ กลายเป็นนโยบาย เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนจะได้รับโดยไม่ต้องเรียกร้อง ซึ่งในวันนี้เน็ตและโครงการยังฝันก็ได้ถูกแต่งตั้งโดยผู้ว่ากทมให้เข้ามาเป็นผู้ดำเนินการนโยบายผ้าอนามัยฟรี และผลิตภัณฑ์อนามัยประจำเดือนฟรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยความฝันต่อจากนี้คือการทำให้นโยบายนี้ประสบความสำเร็จในระดับกรุงเทพมหานคร เพื่อจุดชนวนสู่นโยบายระดับประเทศ และเมื่อถึงวันนั้น วันที่ความฝันเป็นจริง ผู้หญิงทุกคนจะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ โดยไร้ซึ่งอุปสรรค ไม่ต้องหยุดงาน ไม่ต้องหยุดเรียน ไม่ต้องเป็นผื่นตรงอวัยวะเพศ และมีเงินที่จะนำไปบริโภคสิ่งของจำเป็นอื่น ๆ ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี เมื่อถึงเวลานั้นเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของประเทศได้ค่ะ เน็ตรู้ดีว่าปัญหาการขาดแคลนผ้าอนามัยที่เน็ตและโครงการยังฝันกำลังต่อสู้อยู่ นั้นเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ ปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำทางเพศที่ผู้หญิงต้องเจอ แต่เน็ตเชื่อว่าเราสามารถที่จะแก้ไขความผิดพลาดเหล่านี้ได้ค่ะ และทุกคนในห้องนี้ก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมได้ โดยเริ่มจากในชีวิตประจำวันที่เราจะให้เกียรติมนุษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียม และไม่เลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ และต่อยอดมาจนถึงให้การให้ความรู้สร้างความตระหนักรู้ และไม่นิ่งเฉยต่อความอยุติธรรมใด ๆ ก็ตามที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ และต่อยอดไปอีกจนถึงการสร้างความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ และภาคเอกชน เพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำทางเพศในมิติต่างๆ เนเชื่อว่าเราสามารถที่จะปูทางให้คนรุ่นใหม่ในอนาคตได้ โดยเมื่อถึงวันที่พวกเขาเฉลิมฉลองความเท่าเทียม พวกเขาจะมองย้อนกลับมาในวันนี้ และขอบคุณที่เรามีชีวิตอยู่ โดยต่อสู้เพื่อสิทธิของพวกเขา และไม่นิ่งเฉยต่อความอยุติธรรมใด ๆ ที่เกิดขึ้น และสร้างสังคมที่ดีกว่าเพื่อพวกเขา เราทุกคนมีกุญแจชีวิตที่สามารถไขประตูโอกาสได้ เราสามารถเปิดประตูโอกาสให้แก่ตัวเอง และเปิดประตูโอกาสให้แก่คนอื่น เน็ตเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่มีกุญแจ ความหวัง ความฝันและความเชื่อว่าทุกประตูที่เปิดออกจะนำแสงสว่างเล็ดลอดเข้ามาสู่สังคมของเรา และทุกประตูที่เปิดออกจะทำให้โลกใบนี้งดงามขึ้น เพราะสำหรับหนึ่งชีวิตที่มืดมิด แสงสว่างเพียงแค่น้อยนิด ก็สามารถที่จะจุดประกายความหวังและเปิดทางให้กับเขาได้ เหมือนกับลิ้นชักลูกอม และประโยคสั้นๆเพียงหนึ่งประโยคของคุณปู่ ที่จุดประกายความหวังและความกล้าให้กับเน็ต หากเราร่วมมือกัน หากเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เราจะสามารถเปิดประตูโอกาสได้เป็นล้านบาน และแสงสว่างจากทุกประตูที่เปิดออก ก็จะทำให้โลกใบนี้สว่างไสวอย่างงดงามค่ะ ขอบคุณค่ะ